สวัสดีครับผมช่างกันจากร้านโมซาวเทคนะครับ วันนี้จะพามาดูนะครับความสัมพันธ์นะครับ ระหว่างอุปกรณ์2ชนิดนี้นะครับ ตัวแรกนะครับตัวแรก ตัวล่างเลยนะครับ ตัวล่างที่เห็นเนี่ยตัวล่างที่เห็นคือ power amp นะครับ power amp 4 channel นะครับ800 วัตต์นะครับ800 วัตต์คูณ4นะครับ800 วัตต์คูณ4แล้วก็ด้านบนนะครับเป็นดอกลำโพงนะครับ sub bass 18 นิ้วนะครับของ KANE แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ผมนำมาเปรียบเทียบนะครับก็คือนี่นะครับ P.AUDIO นะครับ EM18 LB 600 ตัวนี้600 วัตต์นะครับ600 วัตต์ผมนำมาเปรียบเทียบว่า ทำไมผมใช้ดอกลำโพง600 วัตต์และก็ 1,200 วัตต์เพราะว่าให้มันสอดคล้องกับ power amp ตัวนี้นะครับpower amp ตัวนี้มีกำลังขับที่800 วัตต์ที่800 วัตต์นะครับ8โอห์มซึ่งจะรองรับสามารถขับดอกลำโพงได้อย่างอิ่มๆก็คือตั้งแต่600 วัตต์ถึง 1,600 วัตต์ก็คือเอา800 วัตต์คูณ2นะครับก็มันก็จะขับอิ่มทั้ง2ตัวนี้เป็นคู่เอกของผมนะครับที่สั่งมาเพื่อว่าการซื้อลำโพงนะครับการซื้อดอกลำโพงจะได้สอดคล้องกับ power amp ที่เรามีหรือเรามีดอกลำโพงแล้วเราจะเลือก power amp ขนาดไหนที่จะคุ้มทุนนะครับคุ้มทุนคุ้มราคานะครับไม่ใช่ว่า มีดอกลำโพงแล้วก็หาแอมป์ที่มันแพงเกินไปนะครับบางคนซื้อมา 2-3 หมื่น 3,000 วัตต์อย่างนี้ 2,000 วัตต์อย่างนี้ซึ่งมันก็ผมคิดว่าถ้าเกิน 1,000 วัตต์ขึ้นไปเนี่ยมันก็เกินขีดความสามารถของลำโพงแล้วนะครับซึ่งลำโพงจริงๆมันก็มีให้เลือกนะครับมีให้เลือกตั้งแต่600 วัตต์600 วัตต์นี่นะครับอันนี้ 1,200 วัตต์อย่างนี้นะครับมีให้เลือกลำโพง 2,000 วัตต์ก็มีนะครับ 3,000 วัตต์ก็มีนะครับซึ่งมันก็จะไป match กับแอมป์ที่มันมีกำลังวัตต์สูงๆนะครับทีนี้เรามาดูว่าลำโพงมันน่าใช้ไหมนะครับลำโพงมันน่าใช้ไหมเราจะมาเปรียบเทียบให้ดูสองตัวนี้นะครับมาดูกายภาพของมันก่อนนะครับ ก่อนที่จะมาดูความถี่นะครับ อันนี้ ลักษณะกายภาพของเขานะครับสวยนะครับ TA นะครับเป็นของผลิตในเมืองไทยนะครับคนไทยแท้ๆ Made in Thailand นะครับ P.AUDIO System นะครับ ไม่จำเป็นต้องซื้อของนอกเลยนะครับ600 วัตต์ของเขานี่เป็นวัตต์เต็มๆนะครับ Made in Thailand นะครับ EA EM Series นะครับ EM Series น้ำหนักก็ไม่หนักมากนะครับไม่หนักมากไม่หนักมากแต่ถ้าเป็นโครงหล่อที่มันเป็นเหล็กหนาๆเนี่ยจะหนักนะครับจะหนักมากอันนี้จะเป็นลักษณะโครงหล่อแต่เป็นเหล็กบางนะครับ นะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ อีกตัว KANE ตัวนี้นะ22 พัทนะครับ22 พัทอันนี้ก็น้ำหนักพอๆกันนะครับ ประมาณเท่ากันนะครับ น้ำหนักเท่ากันนะครับ อันนี้ก็ เป็นของไทยเหมือนกันนะครับ ของไทยเหมือนกันนะครับ โครงเขาก็ เป็นเหล็กหล่อนะครับ มาดูด้านหน้านะครับ ด้านหน้าเขาเนี่ยนะครับ กลวยแข็งนะครับ KANE เนี่ย ผมว่าเสียงเขาก็โอเคใช้ได้นะครับ กลวยแข็ง แม่เหล็กนะครับ แม่เหล็ก ลำโพงสองตัวนี้แม่เหล็กเท่ากันนะครับ เป็นแม่เหล็ก10 นิ้ว เป็นแม่เหล็ก4แม่เหล็กเท่ากันนะครับมาดู P นะครับ มาดู P อันนี้ของ P นะครับ ดูแม่เหล็กเขามีคู่มือนะครับ อันนี้โรงงานไทยนะ ความถี่ของเขานะครับ ความถี่ของเขาเนี่ยตั้งแต่30นะครับ ความถี่ของเขา สามารถรองรับความถี่ได้ตั้งแต่30เฮิรตซ์นะครับ ถึง 2,000 เฮิรตซ์เลยทีเดียวตัวนี้นะครับ ก็ถ้าจะให้ผมแนะนำนะครับ หรือถ้าจะเทียบกับอีกยี่ห้อหนึ่งก็คือยี่ห้อ ทำของโอบอ้อมนะครับทำของโอบอ้อมก็จะประมาณนี้นะครับสองตัวนี้ถามว่า power amp ตัวนี้นะครับ800 วัตต์เนี่ยขับได้นะครับ ขับได้ครับ ยิ่ง ต่อเป็น4โอห์มก็ยังสู้ได้นะครับ ยังสู้ได้ อย่าลืมว่า power amp แต่ละตัวมันจะมีพฤติกรรมของมันนะครับ ถ้าเราเริ่มต้นที่ไหน มันก็จะจำนะครับ พวกแร่ธาตุพวกแร่พวกนี้นะครับ มันจะจำพฤติกรรมเหมือนเราขับรถนะครับ คนเคยขับช้าเครื่อง ECU มันก็จะจำช้านะครับ มันจะจำพฤติกรรมนะครับ ถ้าเราเริ่มต้นที่ 8 โอห์มนะครับ ได้ 4 ดอกนะครับ มันก็จะขับแน่นที่ตรงนี้ แต่ถ้าเราขับที่4 โอห์มที่ 8 ดอกนะครับ มันก็จะจำพฤติกรรมนั้นนะครับ อันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวนะครับ <laughs> คนอื่น จะแย้งก็ไม่ว่ากันนะครับ แต่ความเห็นส่วนตัวผมแล้วก็ลองมาแล้ว แล้วก็เป็นจริงด้วยนะครับ แล้วก็เป็นจริงด้วยนะ เนี่ยผมถึง มารีวิวให้ดูว่า power amp 4 channel เนี่ยสองตัวเนี่ยผมกล่าวว่า ถ้าขับให้มันนุ่มนวลจริงๆ ก็ขับ 8 โอห์มนะครับ ลดความเพี้ยน แต่ถ้าเกิดลำโพงเราดอกเยอะๆเราจะไปขับ 12 ดอกอย่างเงี้ย มันก็ ควรจะมี 2 ตัวนะ ควรจะมี 2 ตัว แล้วจะแบ่งขับยังไงก็ว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนลำโพงนะครับ เพื่อให้การขับมันอิ่มนะครับ การขับอิ่มนะครับ สามารถที่จะขับได้ดีนะครับ เราก็ต้องเลือกเอากำลังวัตต์ที่มันรองรับ power amp ได้พอดีนะครับ อย่าใช้ลำโพงสูงเกินไปนะครับ บางคน ซื้อลำโพง 2,000 วัตต์มาเนี่ยมันก็ขับไม่ได้แน่นอนครับไม่อิ่มแน่นอนออกครับออกแต่ไม่อิ่มยังไงก็ออกอยู่แล้วแต่ความดังความหนักแน่นเนี่ย แต่ให้มันกระแทกอกมันก็ไม่ไหวสู้ไม่ได้แต่ท่านไม่ต้องกังวลนะครับถ้าใช้ลำโพงที่มัน match กับ power amp แล้วนะครับไม่ต้องกังวลยังไงก็เสียงดังเสียงดีแน่นอนและก็ถ้าเกิดใช้ชุดลำโพง8ดอกเนี่ย ซับเบส8ลูกเนี่ยยังไงก็จุกอกแน่นอนนะครับ มันจะแตกต่างกับ2ลูกยังไงก็แตกต่างกับ2ลูกหรือ4ลูกนะครับผมก็เอามารีวิวให้ดูนะครับดู เดี๋ยวผมจะเอาสเปคไว้ให้ดูด้วยนะครับว่ามันเป็นเท่าไหร่นะครับ P.AUDIO นะครับน่าใช้มากนะครับสรีระก็สวยงามมากนะครับแต่เป็นเหล็กโครงหล่อแบบบางนะครับเป็นเหล็กโครงหล่อแบบบางมันเหมาะนะครับเหมาะกับตู้นะครับตู้เทอร์โบตู้ BV นะครับอันนี้ก็ใช้ได้หรือจะเป็นหน้าเปิดก็ได้นะครับหน้าเปิดก็ได้นะครับน้ำหนักมันไม่มากเท่าไหร่นะครับตัวนี้นะครับ4x800 ก็มีหลายยี่ห้อนะครับก็เลือกใช้กันเอาใครชอบยี่ห้อไหนนะครับหรือจะให้เสียงเบสแน่นๆก็เล่น class D ก็ได้นะครับ class D นะครับกับลำโพงที่มีกำลังวัตต์ไม่สูงนะครับท่านจะประหยัดทั้งเงินประหยัดทั้งพลังงานนะครับถ้าใช้ไฟบ้านก็ประหยัดไฟนะครับไม่ต้องกังวลเรื่องไฟตกนะครับถ้าเกิดเราใช้กำลังวัตต์อะไรสูงๆมันสิ้นเปลืองพลังงานมากนะครับเมื่อไฟตกเสียงมันก็หายไปด้วยนะครับจะสังเกตเห็นบางทีไปเล่นงานน่ะหัวค่ำเนี่ยเสียงมันอู้อี้พอดึกๆมาเสียงมันใสขึ้นแน่นขึ้นนะครับนั่นหมายถึงเราก็ต้องไปเพิ่มระบบไฟอีกทีหนึ่งนะครับเอาความสวยงามมาฝากนะครับเท่านี้ก่อนนะครับถ้าใครสนใจก็ป้าไปนะครับทาง Lazada หรือว่าทางผมก็ได้นะครับทางผมก็มีจำหน่ายเหมือนกันนะครับวันนี้คลิปสั้นๆฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ